สวัสดีผมคือแบกเกมวันนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเพราะตอนนี้ เรือของผมนั้นได้ชนเข้ากับเกาะร้างที่ไหนสักแห่งผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้ผมนั้นได้เห็น ผมได้เห็นเต็นท์สองเต็นท์ซึ่งไม่รู้ว่ามันใครกันที่เอามาทำเอาไว้นะครับ อ๋อตอนนี้ผมเห็นคีย์การ์ด อะไรอ่ะ จูน generator โอเค มีคอมแท็บเล็ต ไม่ได้เข้าคิดนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มีของที่เอาไว้ survival เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน ตรงนี้เป็นพื้นที่ราบ เป็นทะเลทั้งหมดว้าวตรงนี้สวยมากเลย ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปตรงไหนต่อ ผมไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน ผมจะไปที่ไหนผมจะไปที่ใด ตอนนี้ผมได้แค่วิ่งไปเรื่อยๆเท่านั้น เอาละแล้วมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าบ้านหลังแรกนั้นจะมีอะไรอยู่ข้างใน นาฬิกาอย่างนั้นเหรอ โอ้สวยงาม Plane Escape มันคืออะไรผมไม่รู้ ผมจะเก็บมันไว้ก่อน เอาละเราไปดูบ้านหลังต่อไปกันดีกว่า โอ้ บ้านหลังนี้ช่างว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ที่นี่แสงแดดนั้นร้อนแรงซะเหลือเกิน อันนี้มันคืออะไรนะ ว้าวทะเลสวยงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบอ๋อลืมไปตรงนี้ไม่มีเรือใบทำอย่างนี้ก็คงมาช่วยเราแล้วนะ โอ้ไม่ได้เข้าคิดอีกหนึ่งอันอย่างนั้นเหรอ Night Vision Goggle แว่นมองตอนกลางคืน โอ้สิ่งที่น่าสนใจดีนี่ อืม เขาบอกว่าเขาได้สัญญาณจากเราแล้ว เขาให้เรานั้นหลบอยู่ในบ้านซึ่งผมไม่ทำผมดื้อ ใช่แล้วมันคือเครื่องปั่นไฟแหละ ใช่ไหม ตอนที่ผมเริ่มบ้าแล้วนะผมอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวไม่มีใคร หัวใจยังอ้างว้าง ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จุดหมายว่าผมจะไปไหนดี ผมได้แค่มุ่งหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆเอาละเรามุ่งหน้าอย่างสุดกำลังกันดีกว่า เป็นพื้นที่ที่สวยงามดีจริงๆตรงนี้คืออะไรนะ เอาเป็นว่าเราไม่เคยเห็นมันแล้วกันผมไม่รู้ว่าคืออะไร ผมไม่อยากยุ่งกับมันเดี๋ยวผมตาย เหมือนข้างหน้านั้นจะมีอะไรสักอย่าง แต่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรมันทำไว้อะไร ทำเพื่ออะไรทำยังไงใช้อะไร ที่นี่มันช่างสวยงามจริงๆ แต่ถึงอย่างไรก็หวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วยเรานะ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวและเป็นบ้าตรงนี้ ที่บ้านในชีวิตจริงผมฝนก็ตกจริงๆ อากาศเย็นสบาย นอนตีพุง ผมเจออะไรดำๆอ่ะ อ้อ น่าจะเงาแหละ ผมไม่มีจุดหมายว่าจะไปไหน แต่ผมจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ผมจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้า ไปแบบไม่หยุดยั้ง โอ้ดูทางขวานั่นสิ ผมเห็นอะไรบางอย่าง เหมือนจะเป็นบ้านเรือสักอย่าง เดี๋ยวมันเสียงอะไรเนี่ย อืม อยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง หวังว่าเราจะไม่ตายตอนนี้นะ ผมรู้สึกระแวงไปหมดไม่รู้ว่าจะมีอะไรขึ้นมา หวังว่าผมจะได้รอดพ้นคืนนี้ไปสักที โอ้กราวเบอร์รี่ โอ้แม่สาวน้อย เอาละตอนนี้กระเป๋าสัมภาระของผมเต็ม ผมได้มุ่งหน้าไปที่บ้านข้างหน้าแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือบ้านใคร ใครก็มาสร้างเอาไว้ก็ผมก็ไม่รู้ เสียดายทำไมสาวน้อย ตอนนี้กระเป๋าฉันเต็ม ฉันไม่สามารถพาแกไปด้วยได้ ว้าว ดูนี่สิ เรามีเบ็ดตกปลาด้วยแหละ เอาละ เรามุ่งหน้ากันไปต่อ เป็นที่ที่สวยงามจริงๆ เอาละตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมจะไปไหน ผมอาจจะต้องหาที่หลบแถวๆนี้สักที่ อะไรน่ะ flare gun มันเอาไว้ทำอะไร หืม มีบางอย่างกำลังมองผมอย่างนั้นแหละ สิ่งนั้นกันล่ะ ทำไมผมไม่เห็นตัวมันเลย มันก็น่าก็แค่เรื่องตลกเท่านั้นแหละ นิทานหลอกเด็กปลำปลาใครเขาจะไปเชื่อกัน คนอย่างแบเกรียมคนนี้ผมไม่กลัวใครทั้งนั้น แสงอาทิตย์ตอนเย็น สวยงามจริงๆ อืม มืดซะแล้วสิ เราจะไปหาทำอะไรดีล่ะ ไฟเราก็ไม่มี อาหารเราก็ไม่มี อืม ตอนนี้ผมรู้สึกแหลกเล็กน้อย มันโหลดผีหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะมีผีหรอกตรงนี้ อืม อ่ะ